คือผมมีคำถามว่า ในภาวะ ที่เรามีการเมืองที่ไม่มีเสถียรภาพตอนนี้ครับที่ว่าถึงแม้ว่าเราจะชนะเลือกตั้งแต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลตามที่ตามหลักการนะครับ เป็นการเมืองแบบไร้หลักการคนเราเนี่ยเริ่มสิ้นหวังแล้วก็คิดว่าสังคมอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้ว อาจจะไม่มีความยุติธรรมอีกต่อไปเพราะว่าเราตัวอย่างที่เราเห็นที่เราได้ มีการฝึกสอนได้เรียนได้รู้มาตั้งแต่ประถมศึกษาตั้งแต่เราเรียนมาเนี่ยก็สอนให้เราเป็นคนดีสอนให้เรายึดตามหลักการหน้าที่พลเมืองอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอเกิดขึ้นในสังคมจริงแล้วเราไม่ได้ไม่ได้เป็นไปตามที่เรารู้มานะครับ เอ่อ มันเชื่อมโยงกับการต่างประเทศที่บรรยายมาว่าเราจะทำยังไงถ้าในเมื่อคุณพิธาบอกว่าเราจะทำให้การต่างประเทศนี้ดีเนี่ยเราก็ต้องได้รับเสียงที่ประชาชนสนับสนุนเราด้วย แล้วก็ เราจะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยสนับสนุนหนุนหลังเราแล้วก็สร้างศรัทธาในการเมืองกลับมาทำให้คนเห็นถึงความสำคัญของการต่างประเทศแล้วก็การเมืองเอาหลักการที่ถูกต้องกลับมาได้ครับ
สิ้นหวังการเมืองนะครับ คุณอ่านหนังสือเรื่อง Tyranny of the Minority มีเป็นภาษาอังกฤษอยู่ยังไม่มีแปลเป็นภาษาไทยนะ Tyranny of the Minority ถ้า search ตอนนี้ก็คงจะเจอเลย เขาก็จะมีทั่วประเทศไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แล้วก็ในอาเซียนด้วยที่ มี institu อาจารย์ต้องแปลให้ผมเลยฮะ institutionalization of counter majoritarianism คือมันเป็น institution ขึ้นมาเลยนะมันมันมันฝังรากลึกลงในระบบการเมือง เพื่อที่จะมีเอาไว้ต่อสู้กับเสียงข้างมาก ซึ่งมันแบ่งได้หลายรูปแบบนะ อันที่หนึ่งถ้าจะ spoil หนังสือหรือเปล่าล่ะ <laughs> spoil หนังสือก็คือว่าการที่คุณจะเป็นสู้กับ tyranny of the minority ได้อันที่หนึ่งคือคุณต้องห้ามสิ้นหวังก่อน ถ้าเกิดคุณสิ้นหวังปุ๊บคุณแพ้เลย เขาชนะแล้ว เพราะว่าเขาเรามีเวลา เวลาอยู่ข้างเรา แต่ทุกอย่างอยู่ข้างมันอะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณภารกิจยึด ที่มั่นสุดท้ายคือการเลือกตั้งยังสิ้นหวังแล้วไม่ไปเลือกตั้งอีกแล้วเนี่ยที่เหลือนี่คือเขากินทั้งกระดานทันทีเลย แต่ถ้าเกิดทุกการเลือกตั้งยิ่งเลือกยิ่งได้มากเลือกตั้งยิ่งได้มาก tipping point มันจะสู้กันไปมาสู้กันไปมา แล้วที่เหลือแล้วเนี่ย มันต้องมี robust opposition มีฝ่ายค้านที่เข้มแข็ง แน่นอนมันต้องมีสื่อมวลชนที่เข้มแข็ง มันต้องมี international transparency ก็คือ ความเป็นนานาชาติที่มองอยู่ ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ไม่ต้องสนใจอะไรเลยใช่ไหม international scrutiny คำพูดที่เขาใช้ อันที่สามอันที่สุดท้ายก็คือ collapse from within สิ่งที่เราจะต่อสู้กับระบบอะไรแบบนี้ได้เนี่ยมีอยู่ สี่ห้าอย่างที่ถ้ามันเกิดขึ้นสำเร็จ เช่น ถ้าคนที่อยู่ในองค์กรอิสระที่คอยทำลายล้างยุบพรรคตลอดเวลา เป็นคนที่ถูกทำงานทางความคิดเป็นคนรุ่นผม ที่เข้าใจว่าเฮ้ยเขาเรียนหนังสือเขาทำงานมาเนี่ยเขาไม่ได้แค่ต้องทำตามที่นายสั่งเลยท่านหนึ่งแต่เขาคิดต้องการว่าต้องการที่จะเป็นองค์กรอิสระเพื่อประชาชนโดยประชาชนจริง ๆ ขึ้นมาเนี่ย มันจะเริ่มมีมี collapse from from within ขึ้นมา แล้วมันก็จะทำให้เกิดขึ้นมีสำเร็จได้ เกาหลีใต้ ก็คือ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าแปด ก็ก็เป็นอะไรลักษณะอย่างเงี้ยมีการต่อสู้ของประชาชน มี robust opposition มี robust media มี international scrutiny มี collapse from within แล้วมันกลายเป็นเกาหลีใต้อย่างทุกวันนี้ได้จริงๆ มันก็มีตัวอย่างให้ดูอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าต้องสิ้นหวังกับมันซะทีเดียวนะครับ จีน decision making